เก็บมาอ่อนๆ อ่อนๆ จากต้นสดๆ นะคะ หน่อไม้น้ำมาอีกแล้วค่ะ เหมือนกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะลงคลิปไปใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เนี่ยหน่อไม้น้ำใหญ่มากดูค่ะ เทียบกับฝ่า อันนี้สวนข้างๆ บ้านนะคะ สวนครัวข้างๆ บ้านค่ะเพื่อนๆ หญ้าขึ้นเร็วมาก แต่อันจังจะพาเพื่อนๆ มาเก็บอันนี้ก่อนนะคะ ดอกกุยช่ายค่ะ กุยช่ายที่อันจังปลูกเอาไว้นะคะ กุยช่ายเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดกันนะคะ ต้องเด็ดเอาอ่อนๆ นะคะ อุ้ยแก่แล้วอะ อ่อนๆ อยู่ไหน นี่ค่ะ หัก ต้องแบบใช้หักได้แบบนี้นะ ถึงจะอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุยช่ายที่อันจังปลูกเองนะคะ โอ้ น่ากิน เก็บมาอ่อนๆ อ่อนๆ จากต้นสดๆ นะคะ <laughs> ปลอดสารชัวร์ๆค่ะ เพราะว่าปลูกเองนะคะ ทำมานี่นะคะ ดอกกุยช่ายปลูกเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดตับกันค่ะ นอกจากวันนี้อันจังจะทำผัดดอกกุยช่ายใช่ไหมคะ อันจังจะทำอันนี้ด้วย ผัดหน่อไม้น้ำใส่น้ำมันหอยนะคะเพื่อน หน่อไม้น้ำมาอีกแล้วค่ะ เหมือนกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะลงคลิปไปใช่ไหมคะ แต่ปีนี้เนี่ยหน่อไม้น้ำใหญ่มากดูค่ะ เทียบกับฝ่ามือนะคะ อันจังไปเจอที่ร้านขายผักที่อันจังส่งชาตะไคร้เป็นปกตินะคะ ไปเจอส่งชาตะไคร้วันนี้นะ ก็เนี่ยค่ะได้หน่อไม้น้ำมาค่ะ อ่อนมากเลยนะคะ หน่อไม้น้ำใหญ่ด้วยอวบๆเลย ผัดน้ำมันหอยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ดำด้วยนะคะ ข้างในอ่ะ เหมือนกับแบบเพิ่งเริ่มนะคะ เพิ่งเริ่มออกอะละแล้วเขาก็ตัดมาเลยนะคะ ปลอดสารเลยนะคะเพื่อน ปลูกแบบปลอดสารเคมีนะคะ ปลอดสารออร์แกนิกอะเนาะ คือแถวบ้านอันจังอะโชคดีที่ได้กินผักออร์แกนิกอะเยอะนะคะ เพราะว่ามีชาวสวนออร์แกนิกอะอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะค่ะ ทำสวนอยู่ที่เนี่ยนะคะ เนี่ยหูยดูค่ะ น่ากินมากเลย คล้ายๆกับ อะไรนะ มะพร้าวยอดมะพร้าวเนาะ ชิ้นใหญ่ไปไหมเนี่ย <laughs> กระทะนะคะ มีความโชกโชนนะ ใช้มา7 ปีแล้วนะคะเพื่อน6-7 ปีละ <laughs> กระทะดำไปบ้างก็ขออภัยนะคะ หอมแล้วนะคะกระเทียม แล้วก็ใส่ตับลงไปนะคะ ซอสปรุงรส ได้แล้วนะคะ ตับผัดกับดอกกุยช่ายนะคะ นี่ค่ะ มื้อเย็นนะคะ ผัดน้ำมันหอยหน่อไม้น้ำนะ น้ำมันหน่อไม้น้ำน้ำมันหอยแล้วก็ดอกกุยช่ายผัดตับนะคะ พี่แครอทแกไม่ค่อยถนัดกินตับนะคะ แกไม่ค่อยชอบ อันจังก็กินคนเดียวนะคะ อันนี้ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เนื้อนะคะ เนื้อย่างนะ วันนี้ร้อนมากเลยนะคะ เฮ้ย ทำไปทำไป
はい、はい、はい、乾杯。はい。
ทำไป สีสวยมาก วันนี้ก็ดื่มบ๊วยโซดาอัญชันเช่นเคยนะคะ เพราะว่าวันนี้ร้อนมาก รถพยาบาลนะคะ ดังทั้งวัน รถหวอนะคะ ดังทั้งวันเลย คนญี่ปุ่นนะคะ แพ้ความอากาศร้อนนะคะ มันร้อนอบอ้าวอะเนาะ หน้าร้อนญี่ปุ่นเขาบอกว่าร้อนกว่าบ้านเราอีกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆผัดตับ อันจังกินได้คนเดียวนะคะ พี่แครอทก็ไม่ค่อยชอบตับนะคะ แต่ได้กินมัน
อร่อยมาก
อร่อย โอ้
はい、ごちそうさま。
กินหมดแล้ว
ね。
แต่ว่ากับข้าวยังเหลือนะคะ เพราะว่านี่อันจังกินคนเดียว เยอะอะนี่คิดว่าไม่เยอะนะ ตอนเก็บมา เนาะแล้วก็อันนี้ก็ยังเหลือนะ ไว้กินพรุ่งนี้เช้านะคะวันนี้อันจังกับพี่แครอทนะคะ ลาเพื่อนๆไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามช่องอันจังด้วยนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
はい、バイバイ。はい、ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย。
はい。